แต่ทั้งนี้เราไปดูเรื่องราคาน้ำมันกันต่อแล้วกันว่าให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของยูเครนมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ราคาน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้มีการสวนทางกันด้วยระหว่างเวสต์เท็กซัสกับเบรนท์นะคะไปพูดคุยเรื่องนี้กับคุณพรพิมานศรีสัตบุตรฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพรพิมานคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณอังคารคุณอรดาค่ะ
ค่ะ ค่ะทิศทางของราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ตอบรับเป็นยังไงบ้างสำหรับประเด็นต่างๆโดยเฉพาะกรณีของยูเครนนะคะ
ค่ะ ก็เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ราคาน้ำมันถือว่าไปกันคนละทิศทางนะคะสำหรับเบรนท์แล้วก็น้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของเบรนท์เองเนี่ยก็ถือว่าตอบรับกับเรื่องของยูเครนค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นไปประมาณเกือบจะ50 เซนต์นะคะ ตอนนี้ก็ปิดอยู่ที่108เหรียญกับอีก55เซนต์นะคะ ก็
ค่ะ
หลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นความกังวลในเรื่องของว่าจะเกิดสงครามขึ้นไหมระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ ยิ่งเข้าใกล้ช่วงที่จะมีการลงประชามติขอเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเนี่ยสำหรับประชาชนชาวรัฐไครเมียเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งทำให้ความตึงเครียดมีมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยล่าสุดก็เริ่มมีข่าวมาจากทางฝั่งยุโรปบ้างทางด้านของรัสเซียขอโทษค่ะทางด้านของฝรั่งเศสที่ได้ออกมาเตือนรัสเซียว่าถ้าเกิดว่าไม่พยายามที่จะประนีประนอมหรือว่าคลี่คลายเหตุการณ์ในยูเครนเนี่ยก็อาจจะทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยออกมาคว่ำบาตรรัสเซียก็ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศที่คว่ำบาตรรัสเซียไปแล้วในเรื่องของการออกวีซ่าก็เป็นทางด้านของสหรัฐนะคะก็ดูเหมือนกับทางยุโรปจะมีท่าทีเพิ่มมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็เลยยิ่ง
อืม
สร้างความกังวลให้กับราคาน้ำมันในส่วนของเบรนท์เพิ่มมากขึ้นในส่วนของเมื่อคืนนี้นะคะ
ค่ะเรามองกรอบยังไงบ้างคะว่าตอนนี้ก็มีการปรับขึ้นไปแล้วเนี่ยสถานการณ์ถ้าเกิดว่ามีความกดดันหรือตึงเครียดมากกว่าปัจจุบันไปอีกเนี่ยราคาน้ำมันน่าจะไปถึงเท่าไหร่อะคะ
ส่วน ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่ทางไทยออยล์มองไว้นะคะสำหรับโดยเฉพาะที่ในส่วนของน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยเราก็มองไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นไปได้กรอบของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ106ถึง112เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆเนี่ยก็กังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่าในช่วงที่มีข่าวมาช่วงวันสองวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาก็พุ่งขึ้นค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
อืมค่ะ
จากนี้ต่อไปเรามองยังไงบ้างคะแล้วก็ค่าการตลาดบ้านเราตอนนี้พอจะที่จะรับอยู่ไหมคะ
ส่วนในส่วนของทางด้านของผลิตภัณฑ์เบนซินแล้วก็ในส่วนของดีเซลนะคะถ้ามองจริงๆในตลาดเนี่ยทิศทางยังคงทรงๆตัวอยู่นะคะจริงๆเมื่อคืนนี้ดีเซลปรับขึ้นมาประมาณ5เซนต์เท่านั้นเองนะคะส่วนเบนซินเองก็ปรับประมาณ3เซนต์ก็จริงๆถือว่าทรงตัวนะคะถึงแม้ว่าจริงๆในทางแถบเอเชียเนี่ยจะมีปัจจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะเพราะว่า supply ค่อนข้างที่จะตึงตัวเพราะว่าตอนนี้มีโรงกลั่นหลายๆแห่งเตรียมเข้าซ่อมปิดซ่อมบำรุงโรงกลั่นละก็น่าจะทำให้มีน้ำมันส่งออกมาน้อยลงนะคะก็น่าจะ
ค่ะ
support ราคาแต่ว่านี้ในส่วนของค่าการตลาดเองนะคะทางด้านของกลุ่มเบนซินก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะประมาณ2 บาทต่อลิตรนะคะในช่วงนี้ก็ ถ้าเกิดว่าตลาดสิงคโปร์มีแนวโน้มที่ชัดเจนว่าปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ค่าความบ้านเราเนี่ยอาจจะปรับลดลงต่อนะคะก็ต้องจับตาในส่วนของเทรนด์สำหรับตลาดสิงคโปร์ด้วยนะคะส่วนทางด้านของดีเซลเองจริงๆค่าการตลาดก็ปรับลดลงมาแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเก็บเงินกองทุนของน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นไปประมาณ40 สตางค์ต่อลิตรค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพรพิมานคะ
อืม ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ยังคงต้องติดตามกันอยู่ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเกิดว่าขึ้นไปเยอะๆเนี่ยราคาสำเร็จรูปที่สิงคโปร์อาจจะขึ้นตามแล้วบ้านเราเนี่ยก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คืออาทิตย์ก่อนเบาใจเกี่ยวกับยูเครนแต่มาสัปดาห์นี้ก็ทิ้งข่าวนี้ไม่ได้อีกเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ